แต่ตาพี่ถั่วเหลือทน รักมาลายทำลายหน้ามน
เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
ครับ หลังจากผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ เล่นเสร็จยามเช้าเพิ่นก็โพสต์ข้อความว่าเพิ่นได้งานมาอีกสองงานนะครับเนาะ ครับก็ถือว่าเป็นคิวทองแรงนะครับเนาะ สำหรับค่ายโตเกียวมิวสิคของเราเนาะ ขนาดไปเล่นคอนเสิร์ตซื่อๆก็ยังได้งานพี่น้อง ถ้าเล่นแล้วบ่ม่วนคนเขาสิจ้างเฮ็ดหยังครับพี่น้อง มันก็ต้องม่วน คนเขาก็ต้องชอบ entertain คนเก่ง ก็ถือว่าหายากแรงเติบอยู่ครับสำหรับที่ว่าเออไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วได้งานมานี่แอดก็ขอให้ค่ายโตเกียวมิวสิกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรา ก็มีการมีงานตลอดทั้งปีเด้อครับ
ตะบน ยอมทนหายหัว เนี่ยพี่มีสู้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม